ฝนตกแบบนี้ไปไหนก็ไม่สะดวก เลิกงานแล้วจะแวะที่ไหนก็ปิดกันหมดเลยนะคะ เราแก้ปัญหาด้วยนี่เลยก๋วยจั๊บอุบลจากราชาก๋วยจั๊บอุบลนะคะ มีติดบ้านไว้นะคะ หน้าฝนไม่ต้องกลัวเลย กลับบ้านมาต้มก๋วยจั๊บยั่วๆจ้า มีทั้งก๋วยจั๊บและก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่นะคะ วันนี้พี่จะต้มก๋วยจั๊บค่ะ ใส่เส้นลงไป แล้วก็คนเล็กน้อย ถ้าใครชอบน้ำข้นๆเหนียวๆนะคะ ไม่ต้องนำเส้นไปล้างนะคะ ถ้าใครชอบน้ำใสๆ เอาเส้นไปล้างน้ำหนึ่งรอบก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุง ลงไปแบบนี้ ในซองเขาจะมีเส้นก๋วยจั๊บ เครื่องปรุง หอมเจียวและพริกมาให้นะคะ เราก็ต้มเส้นกับเครื่องปรุงก่อน ถ้าเส้นเขาสุกแล้วมันจะใสขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ คนเป็นระยะระยะนะคะ กันเส้นมันติดกันนะคะ พอเส้นเริ่มใสดีแล้วนะคะ ก็เติมเนื้อหมูหรือผักลงไปวันนี้ฝนตกหนักมากนะคะ ไม่ได้แวะที่ไหนเลย เหลือแต่ไข่ใส่ไปเลย2ฟองจ้ะ คนเล็กน้อย เบาไฟ สุกแล้วก็เติมพริกกับกระเทียมเจียวนะคะลงไปเลยแบบนี้หนึ่งอิ่ม สนใจสินค้า ใครอยากลองชิมก๋วยจั๊บนะคะ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ จิ้มตะกร้าได้เลยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะก๋วยจั๊บอุบลใส่ไข่ นี่นะคะ มากินด้วยกันจ้ะ จิ้มตะกร้าที่ปักหมุดได้เลย มีโปรนะคะก๋วยจั๊บอุบล และก๋วยเตี๋ยวเรือ แบบนี้ ใครสนใจลองชิมไปกันค่ะ